สาบายดีสาบายดีพี่น้องเบอร์สุกคนเดอ้อที่เขามาเบิงเนาะทางเอฟซีฟังลาวฟังไทยหลกักกาต่างประเทศน้่เดอ้อคิมนี้ดีสิพาพี่น้องไปเบิงงานลอยกระทงทีอำเภอเอ่ออำเภอ,อ,เภอซิรินทรนเนาะจังหวัดอุบลบรรยากาศในงานคือคนร้ายเฮ้งพี่น้องเอ,อ้ยมีการประกวดนางนุพมาศอีกเดอ้อพี่น้องเอ,อ้ยอยู่ในงานนี้นอกจากลอยกระทงแล้วพี่น้องเอ,อ้ยขาเจ้าจัดงานใหญ่เฮงเพราะว่า มีการแข่งขนนันประกวดแสดงโซ่ของเด็กน้อยแล้วก็ประกวดนั่งนุพมาศเบกพี่น้องนี่แหละดีกบ,บ่กเ้าใจเป็นได้เนะและ้วก็มีมวยอีกน้องพี่น้องเนาะมีมวยมวยเด็กน้อยเดี๋ยวดีสิเก็บผ่าบรรยากาศในงานให้พี่น้องเบ่งเด้อทั้งนาดีกัสิเป็นเวทีที่ว่าเขาประกวดน้องพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดีสิพาพี่น้องไปเบิงกระทงที่ว่าเขาเฮ็ดแต่ละหมู่บ้านเนาะแต่ละหมู่บ้านแต่ละมวดแต่ละกลุ่มเขามาวางแสดงโซ่แล้วก็ประกวดแข่งขันกันคั่นว่าบ้านดีก็สิว่าแข่งขันกันเนาะว่าของสิงามของสิได้ที่1คิดว่าบ่มียังพี่น้องเสียดายตะดีมาสาโพดแต่ตอนนี้หันอันประกวดเรืองลอยกระทงเอ้ยประกวดเรือกระทงนี่แล้วแล้วเนาะพี่น,น้องเนาะ ได้หูแล้วว่า,พาไพ่ใด้ที่หนึ่งเดที่สองแต่ว่าดีพาพี่น้องมาเบิองเนะาะว่าแต่ละมู่บานแต่ละเขตแต่ละอุ่มะนะงามสมใดพี่น้องเอ้ยเขาเห็ดงามงามกระทุ่มใหญ่ที่เลือนี่ก็คือ,อยังบบเมนตัวทีสนาเลิศเด้อพี่น้องเพราะว่าดีดีมากนี่ก็เขาแข่งขันกันเดียบลอยเบิดแล้วเนาะ มีแต่ว่าดิสิทยให้เบิ้งน้อยว่ากระทุ่งนี่งามสาใดกระทุ่งข้าเจ้าทีว่ามาเหตุนี่นะพี่น้องเอาใบตองสดุดดอกไม้สุดเลยพี่น้องเอ้ยหลากหลายแบบหลากหลายหูหลากหลายสไตล์เลยและนี่ก็สิเป็นมมที่8บ่านคำวังย่าง และนี่กระทงที่แปลกตาที่สุดก็คือหมูที่เก่าน้องพี่นอนะ้องเนาะเออพี่น้องเดียวสิพ้าพี่น้องเขาเบิ่งเกล้ๆกกว่าเหม็นยังเราขาวๆเนี่เป็นเม็ดเข่าพี่น้องเป็นเม็ดเข่าที่ว่าหนาจาะเขาติดกาวใส่ใบอีสังนี่ลนะน้องพี่น้องเนาะและนี่ก็สิเป็นหมูที่ซิบบานทํมกลางบานันทํมกลาง เแบบเขาเอาแบบหมักใหม่เนาะพี่น้องแล้วก็ใบ,บตองสดๆเลยหมักใหม่ก็สดไขยก็เบล์หมักหงนี่ล่ละพี่น้องภายในงานก็สิมีคนร้ายคนขนาดเดี๋ยวมาเบิงมูที่สิบองคนอุม้มหงมร้ายขนาดพี่น้องเอ้ยโหบว่าเขาห่มย่นยัง ดีเห็นเขาเก็บเอ่อหมากมะนาวอีสังนี่หมากยุ่มมะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้พี่น้องเขากินใช่นี่บอลเขาแสดงงาน เห็นนะครับเป็นคณะบังน่บกานมันด้ท่านหน้าท่นนะครับเชิญท่านนะครับต่อไปจะเป็นการตวบตัวร้องเต้นนะครับที่ตุ้งแต่เด้งด้วยได้นะครับแล้วก็บางงานนะครับท่านประกสรศรีรัตน์โกนนะครับท่านประเิศบาลนะครับาถึงท่านอยู่ในบริเวณนี้ให้ส่งเสียงด้วยนะครับ ผมว่าท่านจะได้มอบลางวันนะครับให้กับสาวงามนะครับในสิวเทียนสะพานนี่พี่น้องอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามกับสิวยู 1, 2, 3, วโซนนี่ด้อพีนอ่น้องนี่กับซิมีตัวนี้ที่สี่นะพี่น้องเนาะนี่อันดับที่หนึ่งของเนานหนึ่งหมู่บ้าหนาม <unterstüt. S 2> หมูห่ที่หก บ้านประสาสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะกระทงได้อันดับที่1เลยอ๋องามแฮงพี่น้องเขาเอาใบตาลเห็ดแล้วก็ไมตองสดใบตาลสดไมตองสดแม่นบ่ใบตาลบ่หรือใบอันยอดกล้วยอ่อนหนาเนาะเนาะนาจะมนงามแฮงสมกับได้ที่1อยู่พี่น้องงามๆนี่ก็จะเป็นที่2เนาะพี่น้องเนาะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมีแต่งงามๆพี่น้องเลยอันนี้ที่สามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซนกระทงเด้พี่น้องมีแต่อันงามๆแล้วพี่น้องเนาะซ้าบาทขึ้นเมื่อราคานะก็พอซสื้อนะพี่น้องไปตองสดผอมซ้าบาทก็ถือว่าราคาดีอยู่เด้แต่ถาว่ายูเล่านะพี่น้องเนาะคืองานงานลอยกระทงงยูเล่ากระท่งนี่ห้าสิบบาทขึ้นเมื่อได้พี่น้องถาว่าเป็นราคายู่ล่ามววาเทียบไทยนี่ชื่อว่าถือซ้าบาทก็มีนะพี่น้องเนาะ โซนนี่ก็จะเป็นขาย nó, มวยพี่น้องมาเบิ่งเด็กหน่อยเขัดตีกัน,นเป็นมวยเด็กหน่อยแล้วพี่น้องเนาะสายได้ส่เลยครับ ยางเดียวซ้ายกับขวาโอ้โหแต่พายุมาตายอีกแล้วโอ้โหมาตายอีกแล้วมัตโค้งกับเขามัตโค้งกับเขา มาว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 สิ่งห้าสายไปอีกนะส,สายไปอีกแล้วไม่รูปสิดได้เวลาไปลอยกระทุกข์หลพี่น้อง,างมาเดือมาเดือมาลอยกระทุกน้ำกันน้ำหนัก43กิโลกรรมวามสูง164จัดสวน สามสิบสี่สิบสองสามสิบสองตอนั้นติดขาอยู่ฉันนอกชายผมเป็นติดติดเท้ามารถพิษตะไนท์ให้จนบ่มีบอลสีลงลอยกระทงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องคนไายนายกระทงกับแบบบ่ไปเลยพี่น้องมันค่าบัวค่าอันนั้นนะหนังมันบ่ไหลนะพี่น้องเนาะมันเป็นลักษณะแบบว่าน้ำคั้งอะนะ กระทงดีจีไปไซอยู่บนน้อพี่น้องนี่กระทงของดีนี่ไปบนใดเลยกระทงแบบอังกันเลยแต่บบมีคนเก็บเรียนนะพี่น้องบบมีคนเก็บเงินเลยคันคืออยู่ล่านี่ตั้มกันตายเลยพี่น้องอ หลังจากที่ลอยกระทุงเดี๋ยวเขาก็บิงนั่งนุ่งผามัดนองหรือว่าเขาประกวดนั่งนู่ะมาดนี่แต่คนง,างา่ายๆพี่น้องมีในเขตอันพี่บูนเขตที่ลิ้นทอดนอี่แหละเขาประกวดตาอ หมายเลขห้านางสาวลุงนภาคุณแก้วนายแสยงแก้วดอกมาเบิงโซนอาหารพี่น้องมาเบิงอันแนวกินเมืงง่อยเบิงเมืงง่อยนั่นแหละยางไปยางมายางไปยางมาก็เลยมาโซนของกินเพราะว่าเขาแบ่งเป็นคนละโซนเลยพี่น้องโซนนี้ก็จะเป็นของกินโซนนั่นก็จะเป็นขายกระทงโซนนั่นก็จะเป็นขายมยุ้ยแล้วก็ โซนเบื้องมันก็จะเป็นเงินเวทีประกวดนางนุงนพามาศนอพองน้องเนาะเบื้องนี่ก็จะเป็นโซนอาหารโอเคเดี๋ยวสิพาพี่น้องหลเบึงนี่แหละว่วาจะมียังแน่แหมมีกระทุ่งอีกพี่น้องนี่มีลูกซ้นมีตำหมากฮุ้งปีงไก่น้องน้องเนาะกระทุ่งก็ยังรลายลน้ายเขาคล้ายกระทุ่งไลยเฮงพี่น้องแต่กับราคาถือริ่มต้นซ้าบาทเท่านั้นนพี่น้องเนะะงา,า,าเนอะอันนี้ก็ปีงปลาม,มือก มีบอลเด็กหน่อยหรือเนาะสไลเดอร์ซิงสาโมเมนต์ซิงสาสไลเดอร์แล้วก็อีซังนี่แหละตัวกระโดดต้องแดงต้องเดงนะนด้เงินดีเลยเด้งเงนดีใช่ะสุดท้ายมาหยุดอยู่ที่หานปลาหมือหานนี้เป็นหานแหลกที่ว่าดียางมาเลยพี่น้องแต่ดีบระเทศไทยเบิ้งเนาะสุดท้ายก็มาหาหานนี้เพราะว่า นซลาก็คืเป็นลูกศิลป์ตะมะคุ้งติ่งไก่ยังนาพี่น้องมันคล้องกินเหรียญบ่คอยลายพี่น้องนอนมิตาลูกศิลป์นั่นแหละก็เลยมาจบอยู่ที่ห่านนีพี่น้องปลาหมึกใหม่สิบบาทจัดไปหาใหม่พี่น้องห้าสิบบาทเนาะกระสิประมาณนี้แหล้เด้อพี่น้องสาวลรามาลอยกระทงอยู่ไทยเนาะขอกันคลิปหนาเด้อจ้าบ๊ายบาย